แบบฝึกหัดข้อ ห้าจุดห้า จะเป็นเรื่องของเครื่องเร่งอนุภาคแบบที่เรียกว่าไซโคลตรอนนะครับ โดยในโจทย์ข้อนี้บอกว่าเราใช้ดิวเทอรอนมวล สามจุดสามสี่ คูณสิบกำลังลบยี่สิบเจ็ด กิโลกรัม ซึ่งมีประจุ หนึ่งจุดหก คูณสิบกำลังลบสิบเก้า คูลอมป์ ถูกเร่งโดยเครื่องไซโคลตรอนที่มีสนามแม่เหล็ก หนึ่งจุดหกเจ็ด เทสลา แล้วก็รัศมีวงโคจรสุดท้ายของไซไซโคลตรอนอันนี้คือ สี่สิบ เซนติเมตร ให้หาความถี่ไซโคลตรอน พลังงานสูงสุดของดิวเทอรอน แล้วก็บอกว่าถ้าดิวเทอรอนโคจร หนึ่งร้อย รอบ เหมือนกับมันผ่านความต่างศักย์กี่ครั้งนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องต่างในเครื่องนี้นะครับ ดิวเทอรอนคืออะไร ดิวเทอรอนก็คือไอโซโทปของไฮโดรเจนนะครับ ไฮโดรเจนเนี่ยนิวเคลียสมีโปรตอนหนึ่งตัว นั้นดิวเทอรอนเมื่อมันเป็นไอโซโทปสิ่งที่ต้องเปลี่ยนไปก็คือจำนวนนิวตรอนเพิ่มขึ้นจำนวนโปรตอนเท่าเดิม ดังนั้นมวลมันเลยเป็นสองเท่าของมวลโปรตอน เพราะว่าเป็นมวลโปรตอนบวกมวลนิวตรอน แต่ประจุเป็นประจุของโปรตอนตัวเดียวนะครับ ความถี่ไซโคลตรอนเนี่ยคำนวณยังไงนะครับ ก็คือแรงแม่เหล็กอันเนี้ยเป็นแรงที่ทำให้เกิดการเคลื่อนที่เป็นวงกลมนะครับ แรงแม่เหล็กก็คือ คิว วี บี แรงสู่ศูนย์กลางการเคลื่อนที่เป็นวงกลมก็คือ เอ็ม วี กำลังสองส่วน R หรือ เอ็ม วี โอเมก้า ดังนั้นเราจะได้ความถี่เชิงมุม F เท่ากับ คิว บี ส่วน R แต่ว่าโอเมก้าคือ สอง พาย F ดังนั้นเราก็จะได้ F เท่ากับ คิว บี ส่วน สอง พาย M ตัวทีนะ M ไม่ใช่ R จากตรงนี้เราก็สามารถแทนค่าเข้าไปได้นะครับ Q ก็คือประจุ หนึ่งจุดหก คูณสิบกำลังลบสิบเก้า คูลอมป์ สนามแม่เหล็กก็คือ หนึ่งจุดหกเจ็ด เทสลา หารด้วย สอง พาย คูณด้วยมวลของดิวเทอรอนก็คือ สามจุดสามสี่ คูณสิบกำลังลบยี่สิบเจ็ด กิโลกรัม ได้ความถี่ไซโคลตรอน มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสองเจ็ด คูณสิบกำลังเจ็ด เฮิรตซ์ หรือ สิบสองจุดเจ็ด เมกะเฮิรตซ์ นั่นเอง นะครับ ข้อขอไข่ โจทย์ถามว่าพลังงานสูงสุด นะครับ ของดิวเทอรอน พลังงานคืออะไรก็คือพลังงานจลน์ พลังงานจลน์ก็คือหนึ่งส่วนสอง m v กำลังสอง แต่ว่าเรารู้ว่า v ก็คือ q r b ส่วน m นะครับ เข้ามาจากสมการนี้นะครับ สมการนี้ นะครับ จัดรูปสมการนั้นเราจะได้ v เท่ากับ q r b ส่วน m ดังนั้น เราก็จะได้ พลังงานจลน์มีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง m คูณกับ q r b ส่วน m ทั้งหมดยกกำลังสอง ได้ พลังงานจลน์มีค่าเท่ากับ b กำลังสอง q กำลัง q กำลังสอง r กำลังสอง ส่วนด้วย สอง m แทนค่า นะครับ b ก็คือ หนึ่งจุดหกเจ็ด เทสลา ประจุก็คือ หนึ่งจุดหก คูณสิบกำลังลบสิบเก้า คูลอมป์ ทั้งหมดยกกำลังสอง รัศมีคือ สี่สิบ เซนหรือ ศูนย์จุดสี่ เมตร มวลคือ สามจุดสามสี่ คูณสิบกำลังลบยี่สิบเจ็ด กิโลกรัม นะครับ กดเครื่องคิดเลขออกมา เราจะได้พลังงานจลน์มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง คูณสิบกำลังลบ สิบสอง จูล นะครับ ถ้าเราเอาพลังงานจลน์ที่ในหน่วยเป็นจูล นะครับ หารด้วย ประจุของอิเล็กตรอน เราจะได้ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด คูณสิบกำลังเจ็ด อันนี้จะมีหน่วยเป็น อิเล็กตรอนโวลต์ นะครับ เป็นหน่วยของพลังงานเหมือนกัน พลังงานจลน์สามารถเขียนอยู่ในรูปของหน่วยจูล หรืออิเล็กตรอนโวลต์ก็ได้ นะครับ ข้อคอควาย นะบอกว่าถ้าโคจรหนึ่งร้อยรอบ จะเหมือนผ่านพลังงาน ศักย์เท่าไหร่ ก็ พลังงานจลน์ ของ ดิวเทอรอนเนี่ยก็คือพลังงานที่เกิดจากพลังงานศักย์นั่นเอง นั้นพลังงานศักย์ทั้งหมดก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง คูณสิบกำลังลบ สิบสอง จูล นะ ลักษณะของเครื่องไซโคลตรอนก็คือมันเป็นกล่องรูปตัว ดี สองอัน ต่อผ่านความต่างศักย์ ที่สลับ ขั้วไปมาได้ นะครับ ดังนั้นการให้พลังงานศักย์ไฟฟ้าคือประจุเคลื่อนที่ผ่านหนึ่งครั้ง นะครับ พลังงานก็เพิ่มขึ้น คิว วี นั้นการเคลื่อนที่หนึ่งรอบ ประจุก็จะต้องเคลื่อนที่ไปหนึ่งครั้ง กลับมาอีกหนึ่งครั้ง นั้นหนึ่งรอบพลังงานก็จะเป็น สอง คิว วี นั้นถามว่า ถ้ามันเคลื่อนที่ทั้งหมด หนึ่งร้อย รอบ นะหรือ n รอบ พลังงานศักย์มันก็คือ สอง n คิว วี ดังนั้นศักย์ไฟฟ้าก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง จุดเจ็ดหนึ่ง คูณสิบกำลังลบสิบสอง จูล หารด้วย สอง คูณด้วย หนึ่งร้อย คูณด้วยประจุ ของ ดิวเทอรอนก็คือ หนึ่งจุดหก คูณสิบกำลังลบสิบเก้า นะ กดเครื่องคิดเลขมาเลยได้ V มีค่าเท่ากับ ห้าจุดสาม คูณสิบกำลังสี่ โวลต์